กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับ กด pause เพื่อสแกน หรือโอนตรงเพื่อสนับสนุน ไม่ทันยังไงใต้ description มี ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ ก่อนจะไปถึงทฤษฎีที่ว่าคนรักแมวขอเท้าความเนื้อเรื่องก่อนนะครับ spoil นะ spoil โอเค เริ่มกันเลย ร่างทรงจะเล่าผ่านครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ผมจะเอาน้องมิ้งเป็นศูนย์กลางนะครับ โดยจะมีน้องมิ้งเป็นลูกสาวยายน้อย และตัวยายน้อยเนี่ยมีพี่น้องรวมตัวเองด้วยเนี่ย3คน คือลุงมานิตพี่ชาย แล้วก็ป้านิ่มน้องสาว โดยทางสายเลือดของคนตระกูลนี้ต้องสืบทอดการเป็นร่างทรงของย่าบายัน สืบทอดเฉพาะลูกหลานที่เป็นผู้หญิง โดยรุ่นของลุงมานิตยายน้อยป้านิ่ม ทีแรกคนสืบทอดก็คือยายน้อย แต่แกไม่รับหนีไปเข้าศาสนาคริสต์แล้วก็แต่งงานมีลูกมีผัว รู้สึกการสืบทอดนี้ต้องห้ามมีผัวนะครับป้านิ่มเลยรับสืบทอดเป็นร่างย่าบายันแทน พอมารุ่นลูกลุงมานิตก็แต่งงานกับน้าแป้งมีลูกชาย1คน ยายน้อยก็แต่งงานกับตาวิโรจน์มีลูกสาว1คน ลูกชาย1คน ซึ่งลูกสาวที่ว่านี่ก็คือน้องมิ้งนั่นเองครับ งงไหมไม่งงนะ เรื่องราวเริ่มต้นที่ตาวิโรจน์พ่อของน้องมิ้งเสียครับ ซึ่งในงานศพน้องมิ้งก็แสดงอาการแปลกๆ ยายน้อยก็กลัวว่าย่าบาหยันจะเล็งน้องมิ้งให้เป็นทายาทร่างทรงคนต่อไป แต่ป้านิ่มเจ้าของตำแหน่งคนปัจจุบันกลับไม่คิดอย่างนั้นครับ ปัญหาคือสองพี่น้องป้านิ่มกับยายน้อยเนี่ยไม่ถูกกัน ก็เลยไม่เคยจับเข่าคุยกันจริงๆจังๆสักที ป้านิ่มพยายามจะใช้คาถาพิธีกรรมที่เรียนมาเพื่อช่วยหลานสาว ส่วนยายน้อยก็เข้าใจผิดคิดว่าน้องสาวจะเอาลูกตัวเองไปสืบทอด ทั้งที่ความเป็นจริงน้องมิ้งไม่สามารถสืบทอดตำแหน่งได้ด้วยเหตุผลบางประการ คนรักแมวขอข้ามไปช่วงท้ายเลยนะครับ คนรักแมวค่อนข้างมั่นใจว่าผีที่มาสิงน้องมิ้งนั่นคือผีปอบครับ ซึ่งถ้าใครดูแล้วก็อาจจะเถียงคนรักแมวว่า เฮ้ย ปอบที่กูรู้จักมันไม่ได้ Resident Evil ขนาดนี้นะไอ้คนรักแมว ใช่ครับ ปอบที่เรารู้จักไม่ใช่แบบนี้ แต่ด้วยพฤติกรรมแดกนั่นแดกนี่ผิดผีผิดคลำสุดท้ายก็จะกลายเป็นปอบนั่นเอง และปอบแบบ original ก็คงไม่ส่งหนังให้มัน peak ไปถึงขนาดนี้ สรุปเลย คนรักแมวคิดว่าน้องมิ้งเป็นปอบครับ ส่วนสาเหตุนั้น คนรักแมวมี2ทฤษฎีครับ คำเตือน ทฤษฎีพวกนี้เกิดจากการคาดเดามโนภาพคิดไปเองคิดเองเออเองของคนรักแมว ไม่สามารถนำไปใช้อ้างอิงเวลาโม้กับเพื่อนได้นะครับ ทฤษฎีที่ 1 ปอบคุณย่าบายัน ในหนังเรื่องร่างทรงอย่างที่เห็นในตัวหนังป้านิ่มจริงๆก็ไม่แน่ใจว่าคุณย่าบายันมาทรงแกจริงๆหรือเปล่ารู้แต่ว่าพวกวิชาอาคมพิธีกรรมต่างๆที่เรียนมาจากร่างทรงรุ่นก่อนอันเนี้ยมันของจริงซึ่งแต่เดิมทีตำแหน่งนี้เป็นของยายน้อยแม่ของน้องมิ้งแต่แกไม่รับและหนีไปเข้าศาสนาคริสต์เป็นไปได้ว่าคุณย่าบายันไม่ได้เลือกป้านิ่มแต่เปลี่ยนไปเป็นผีปอบแทนที่จะเป็นผีรักษาอย่างที่เคยเป็นถ้าย่าบายันมีจริงผีปอบมีจริงพระเจ้าก็ต้องมีจริงครับคนรักแมวจะพูดในบริบทที่เรื่องลี้ลับทั้งหมดมีจริงนะครับการที่ยายน้อยไม่ได้เป็นปอบก็อาจจะเพราะมีศรัทธาในพระเจ้าครับปอบคุณย่าบายันก็เลยมาเข้าน้องมิ้งลูกสาวแทนเพราะน้องมิ้งไม่ได้มีศรัทธาอะไรเป็นคริสต์แค่ในบัตรประชาชนเท่านั้นหลังจากน้องมิ้งเริ่มออกอาการยายน้อยก็หาวิธีรักษาไปเรื่อยแม้กระทั่งให้ลูกสาวเข้าพิธีรับขันซึ่งพิธีนี้ไม่สำเร็จแต่ก็ทำให้ร่างของน้องมิ้งเปิดและพวกผีร้ายสัมภเวสีต่างๆนานาก็เข้ามาหลอมรวมกับปอบคุณย่าบายันจนกลายเป็นห่าก้อมในที่สุดรู้สึกศัพท์จะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะเดี๋ยวคนรักแมวจะอธิบายให้ฟังห่าก้อมคือปอบที่เลเวลตันเท้าออกแสงแข็งแกร่งปราบยากและอันตรายที่สุดเรียกง่ายๆว่าเป็นพญาผีปอบนั่นเองซึ่งจุดสังเกตง่ายๆก็คือห่าก้อมเป็นโคตรผีปอบที่มีบริวารรับใช้แล้วก็มีลิ้นสีดำน้องมิ้งลิ้นสีดำไหมคนรักแมวไม่ได้สังเกตแต่ช่วงร่างทรง Resident Evil น้องมิ้งมีบริวารแน่นอนซึ่งเหยื่อรายแรกของปอบย่าบายันก็คือยายตาบอดท้ายวัดครับเป็นไปได้ว่ายายตาบอดจะเป็นคนมีวิชาและต้องการจะช่วยเหลือน้องมิ้งเหมือนที่ป้านิ่มพยายามจะทำอยู่ตลอดทั้งเรื่องซึ่งทั้งยายตาบอดและป้านิ่มก็เสียชีวิตในลักษณะเดียวกันก็คือไหลตายและการตายของป้านิ่มอาจจะเป็นคำเตือนถึงอาจารย์สันติว่ามึงอย่าเข้ามายุ่งแต่อาจารย์สันติก็ยืนยันว่าจะทำพิธีต่อซึ่งผลของมันก็ชิบหายอย่างที่เราเห็นในหนังส่วนเรื่องรูปปั้นคุณย่าบายันที่คอหักตกลงมาเป็นไปได้ว่าอาจจะสื่อว่าคุณย่าบายันบัดนี้ได้กลายเป็นอสุรกายห่าก้อมโคตรผีปอบไปเรียบร้อยแล้วอีกทั้งถ้านับกันแค่สายเลือดก็ไม่มีใครจะสืบทอดร่างทรงย่าบายันได้อีกแล้วแต่ในความเชื่อของคนอีสานจริงๆนะครับการสืบทอดร่างทรงเนี่ยส่งต่อให้ครอบครัวอื่นได้นะครับเคยมีกรณีที่คนรักแมวอ่านเจอว่าบางทีก็ส่งขันให้คนข้างบ้านบูชาต่อก็มี ทฤษฎีที่2ผีปอบมาจากที่อื่น อันนี้มีความเป็นไปได้3กรณีนะครับกรณีที่1อย่างที่เราเห็นในหนังครับน้องมิ้งเคยทำแท้งมาก่อนและถูกผีเด็กลูกตัวเองรังควานจนต้องเอาว่านกันผีมาไว้ในตู้เสื้อผ้าเป็นไปได้ว่าน้องมิ้งอาจจะเคยรับขันมาจากอาจารย์คนเดียวกันกับที่ให้ว่านกันผีนี่มาแต่ด้วยพฤติกรรม one night stand ของน้องมิ้งทำให้ผิดคลำและกลายเป็นปอบในที่สุดกรณีที่2ขันที่ไปรับมาอาจจะเป็นขันปอบอยู่แล้วและกรณีสุดท้าย ยายตาบอดท้ายวัดเป็นปอบ และในงานศพของตาวิโรธน้องมิ้งอาจจะดวงตกจิตอ่อนหรืออะไรประมาณนั้น ปอบยายตาบอดก็เลยมาเข้าร่างน้องมิ้งแทน ส่งผลให้เจ้าของร่างเก่า นั่นก็คือยายตาบอดท้ายวัดนอนตายไปเฉยๆอย่างปริศนา ต่อมายายน้อยก็พยายามรักษาด้วยการพาน้องมิ้งไปหาหมอผีรับขัน ซึ่งไม่สำเร็จ แต่ก็ทำให้น้องมิ้งร่างเปิด วิญญาณสัมภเวสีทั้งหลายก็เลยมาหลอมรวมกันกับปอบน้องมิ้ง จนกลายเป็นห่าก้อมในที่สุด ซึ่งการที่รูปปั้นย่าบายันคอหัก เป็นไปได้ว่าห่าก้อมน้องมิ้งอาจจะทรงพลัง จนคุณย่าบายันเอาไม่อยู่ และโดน finish him จนคอขาดอย่างที่เห็น แล้วถ้าผีปอบมาจากที่อื่น จะรู้ความลับของยายน้อยได้ยังไง ต้องบอกว่าความเชื่อของคนไทยนะครับ ผีนะครับรู้ทุกอย่างครับ ไม่ว่าบรรพบุรุษคุณจะจบอะไรมา จบป.4 ไม่ได้เรียนหนังสือ หรือบางตระกูลบรรพบุรุษเนี่ยพูดไทยไม่ได้ด้วยซ้ำแต่มีความสามารถช่วยลูกหลานในการเรียนตำราสมัยใหม่ได้เสมอ โดยเฉพาะการสอบ หรือบางทีตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยไม่เคยถูกหวยเลยสักครั้ง ซื้อ100 ครั้ง ถูกอยู่แค่ครั้งเดียว หรือบางคนไม่ซื้อหวยด้วยซ้ำแต่พอตายกลายเป็นผีปุ๊บสามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าหวยจะออกอะไร แล้วก็สร้างสถานการณ์ให้ญาติที่มีชีวิตอยู่ ตีเป็นเลข หวยงวดที่ 1 งวดที่ 2 งวดที่ 3 หลังจากงานศพเราจะได้ยินคำว่ากูว่าละตัวมันต้องออกจริงซี่อยู่เสมอ ฉะนั้นในความเชื่อของคนไทยผีรู้ทุกอย่างครับ ส่วนปมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นต้นตระกูลของตาวิโรธพ่อน้องมิ้งเคยฆ่าคนมาเยอะ หรือปู่ของน้องมิ้งโดนของจนเผาโรงงานตัวเองและฆ่าตัวตายไป ซึ่งไอ้ของที่คุณปู่โดนเนี่ยเขาสาบนามสกุลนะครับ พวกทายาทที่สืบสันดานกันมานี่ก็น่าจะส่งผล แต่คนรักแมวไม่คิดว่าเรื่องพวกนั้นจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้น้องมิ้งกลายเป็นปอบครับ มันอาจจะเป็นแค่แรงส่งเสริม เหมือนลมที่พัดให้ไฟที่มันมีอยู่แล้ว ลุกโหมแรงขึ้นส่วนเรื่องบริวารของน้องมิ้ง คนรักแมวเชื่อว่าถ้ายายน้อยไม่ขายเนื้อหมา แต่ขายเนื้อหมู บริวารของน้องมิ้งก็จะกลายเป็นหมูแทนครับ คือก่อนไปดูภาพยนตร์เรื่องร่างทรง คนรักแมวพยายามจะหลบ spoil รีวิวทุกอย่างเพื่อที่จะได้เข้าไปดูแบบให้ได้อารมณ์ที่สดใหม่นะครับ แต่ด้วยธุระส่วนตัวที่บีบคั้นประกอบกับกำลังจะอัดคลิปใหม่อัดเสียงนะ เลยตัดสินใจว่าจะไม่ไปดูครับกะจะรอมันเข้า Netflix ทีเดียว ก็เลยตัดสินใจดูรีวิวแบบไม่ spoil รอไปก่อน สิ่งที่ช่องรีวิวหลายๆ ช่องเห็นพ้องต้องกันก็คือ หนังเรื่องนี้เป็นหนังสารคดีที่ไม่สมจริงเท่าไหร่ คนรักแมวเลยรู้สึกสนใจขึ้นมาทันทีครับ สารคดีปลอมที่มันไม่สมจริง มันควรจะห่วยใช่ไหม แล้วทำไมหนังเรื่องนี้ถึงไปได้รางวัลถึงเมืองนอกเมืองนา แสดงว่ามันไม่ห่วย คนรักแมวจึงตัดสินใจเบรกคลิปใหม่ไปก่อน แล้วตีตั๋วไปดูทันทีให้เห็นกับตา อยากเห็นวิสัยทัศน์ของผู้กำกับ พอคนรักแมวดูเสร็จบอกเลยครับว่าเรื่องนี้ผมชอบมากเลย คือหนังมันไม่ได้พยายามทำให้ดูเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เหมือนใน The Blair Witch หรือเรื่อง REC ภาคแรกนะครับ มันไม่ใช่แบบนั้น คือมันยังเป็นหนังที่เล่าด้วยมุมกล้องแบบไม่ปกติ เป็นหนังที่เล่าแบบสารคดี ซึ่งพอมองว่ามันเป็นหนังปุ๊บ ทุกปัญหาที่หลายคนเจอ ไม่ว่าจะเป็นความไม่สมจริง ตากล้องถ่ายละเอียดเกินไปสำหรับคนรักแมวคือไม่มีปัญหาเลยครับ ก็มันเป็นหนังไง แต่มันเลือกที่จะเล่าแบบนี้ ให้นึกถึงหนังเรื่อง Chronicle ปี 2012 นะครับ ที่กำกับโดยจอร์จแพงคือเล่าผ่านกล้องเหมือนกัน แต่ไม่ได้บอกว่านี่คือเรื่องจริงนะ มันคือหนังนะ มันคือหนัง ซึ่งร่างทรงก็ประมาณเดียวกันครับ สิ่งที่ทำให้คนรักแมวต้องไปดูให้ได้ก็คือตัวนางเอกครับ ที่แสดงโดยคุณยดานรินยา จากที่ดูรีวิวมาเขาบอกว่าแสดงดี ทุ่มเท ลดน้ำหนักเล่น นี่มันเหมือนนักแสดงฮอลลีวูดเลยนะ และฉากหมาลักกี้ ที่แสดงโดยน้องชาบู หมาตัวขนขนตัวสีขาว หลังจากที่ดูจบแล้ว คือนักแสดงเล่นดีครับ ไม่ใช่แค่ตัวนางเอกแต่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลุงป้า เฮ้ยนี่มันการแสดงระดับมืออาชีพเลยนะ มืออาชีพแบบอาชีพนักแสดง ไม่ใช่อาชีพดารานะ แต่ทำไมผมไม่เคยเห็นพวกเขาเล่นหนังหรือเล่นละครอะไรมาก่อนเลย ปรากฏว่าคนที่เล่นเป็นคุณป้า คือคุณสวนีอุทุมมา นักแสดงละครเวทีครับ จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมถึงเล่นได้ถึงระดับข้างในขนาดนั้น แต่ดาราที่เราคุ้นหน้ากันก็มีครับคนหนึ่ง แล้วก็ฉากเจ้าลักกี้ก็ไม่ได้สื่อให้เห็นความทารุณแบบสมจริงรุนแรงอะไรขนาดนั้น มาเล่นกับความรู้สึกมากกว่า เราจะไม่ค่อยได้เห็นภาพอะไรหรอกครับ แต่ความรู้สึกที่หนังส่งมาให้มันสังเวชสงสาร กระอักกระอ่วน แบบมันไม่ออมมือกันเลยตัวหนังไม่ออมมือให้คนดูเลย แถมยังมีฉากไล่ผีที่ให้ความรู้สึกแบบนี่มันต้องเป็นแรงบันดาลใจจาก The Exorcist ปี 1973 แน่ๆ ถึงจะเป็นฉากสั้นๆก็เถอะ แต่คนรักแมวชอบครับ ถือว่าเป็น Easter egg สำหรับคนรักแมว หนังเรื่องร่างทรง เป็นหนังที่ห่างไกลคำว่าหนังห่วยครับ มันดีและทรงคุณค่า คุณคิดว่าอีก 10 ปีจะมีหนังไทย ที่การ cast นักแสดง การเล่าเรื่องมุมกล้องที่มีชั้นเชิงแบบไม่ใช่หนังปกติทั่วไป และทำได้ดีแบบร่างทรง เราจะได้เห็นหนังแบบนี้กันอีกไหม ก็ไม่รู้